สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้พาเพื่อนๆมาทุ่งนาสิมาหว่านข้าวจ้าลมว้อยๆแดดจ้าๆแบบนี้เหมาะสำหรับการที่จะหว่านข้าวนาแห้งจ้าเพื่อนๆยุคนี้สมัยนี้เป็นที่นิยมกันแต่กี้เฮาก็สิพากันดำนาเนาะตกกล้าดำนาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ ก็เนื่องจากว่าอาจจะเพราะความสะดวกสบายกว่ากันเนาะค่าแรงก็แพงลมว้อยๆเย็นดีดีขั้นตอนการหว่านนาแห้งนี่เฮาก็สิไถสองรอบก่อนเด้อเพื่อนๆ ไถ รอบแรกเขาเอิ้นว่าไถหุดส่วนใหญ่ก็สิเฮ็ดตอนที่ฝนมาใหม่ๆเพื่อนๆแล้วก็ไถเพื่อให้หญ้าตาย แล้วก็หลังจากนั้น ก็ทิ้งช่วงเวลาแหน่บางคนก็อาจจะเป็นเดือน บางคนก็อาจจะ 2-3 อาทิตย์อันนี้แล้วแต่เนาะก่อนที่ฝนจะลงก็มาไถอีกเที่ยหนึ่งเพื่อที่จะฆ่าหญ้าคือกันแล้วอันที่สามก็ ไถ ว่ามื้อนี้นางมาเฮ็ดสองคนกับน้องสาวเด้อเพื่อนๆ น้องสาวพูนเป็นผู้หว่านปุ๋ยหว่านข้าวให้นาง อยู่ลิบๆเห็นอยู่ไกลๆพู้น ส่วนนางนั่นเป็นมือไถเด้อมื้อนี้เป็นสาวรถไถ แต่ก่อนก็คิดว่าเจ้าของโตน้อยๆผู้น้อยๆเพื่อนๆน่าสิแบบว่าบ่ต้องใช้กำลังหลายบอบบางว่าซั้นว่าหลงเจ้าของเข้าข้างเจ้าของ บัดใดที่ได้ เฮ็ดหยังก็เป็นแหมเพื่อนๆไถนาก็เป็นหว่านข้าวก็เป็นปลูกมันก็เป็นตัดอ้อยก็เป็นปลูกอ้อยก็เป็น นางนี่ก็ว่าคนเฮานี่เนาะเรียนรู้ บ่ต้องคิดว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้แล้วก็บ่ต้องพึ่งพาผู้ใดแหมเพื่อนๆแต่ก่อนนางก็คิดว่าบอบบางนี่ล่ะผู้น้อยๆเล็กๆบอบบางให้ผู้อื่นที่เขามีแรงไปเฮ็ดซะเป็นเรื่องของผู้ชายแต่พออยู่มาอยู่มามันบ่แม่นเด้เพื่อนๆเฮาสิไปอาศัยผู้ชาย ต่างคนต่างใจเนาะเพื่อนๆต่างจิตต่างใจสิไปเพิ่งไผได้ละบาดเนี่ย เฮาก็ต้องพึ่งตัวเองเด้เพื่อนๆพอลองมาเฮ็ดแล้วสิ่งที่เฮาเฮ็ดว่าผู้หญิงเป็นตาเฮ็ดบ่ได้เนี่ยบ่เฮ็ดเบิ่งมันก็บ่ได้ยากจนเกินไป นางก็เลยว่า ก็ดีคือกันอยู่แบบนี้ เฮ็ดเองกินเอง เฮ็ดเองสำบายใจบ่ต้องไปท่าผู้ใดบ่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากไผอันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแหมเพื่อนๆอย่างเช่นมื้อนี้ นางก็สิ มา ไถนาเนาะแล้วก็มื้อนี้ไร่นาไร่นี่น้องสาวเป็นผู้หว่านปุ๋ยแล้วก็ เป็นผู้หว่านข้าวให้นางนางก็สิมาไถกบเด้อบาดเนี่ย ไถคาดวางคาดพร้อมรถไถคันใหญ่ๆนี่ก็บ่เป็นปัญหาสำหรับผู้หญิงเด้เพื่อนๆบ่ต้องไปย้านคือกันกับขับรถนี่ล่ะแต่ว่าเขามีเรื่องของ ตัวผานเนาะเรื่องของตัวผานเรื่องของ การวางธาตุมีจักระดับ เกียร์กระต่ายเกียร์เต่ากะสิมีรายละเอียดปลีกย่อยก็ขับ รถยนต์อยู่ พุ่นน่ะ DIY ของนางเด้อนั่นขาบ่หอดก็เอาหมอนมามัดเชือกไว้ก็พอได้อยู่เลยน่ะเพื่อนๆห่มก็มีให้พุ่นน่ะ ห่มกั้งโกก สิย่านหยังระบาดนี่อุปกรณ์ทำมาหากินเฮาก็มีเหียแห้งเฮาก็มีมือเฮาก็มีนี่ล่ะการพึ่งพาตนเองเพื่อนๆเฮ็ดโลดอันใดบ่ต้องไปแบ่งแยกหญิงชายสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้ซุมื้อนี่ เท่าเทียมกันหมดแล้วเพื่อนๆผู้ชายบางคนเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ให้ เมีย ไปทำงานข้างนอกอันนี้ก็บ่ได้ถือว่าเป็นการน้อยหน้าต่ำตาได้เพื่อนๆมันอยู่ที่ความเห็นพ้องต้องกันอย่างนางเนี่ย เฮ็ดผู้เดียวนางก็บ่คนอื่นก็ลางคนเพิ่นก็ว่าเอ้ยอีน้องน้อยๆนี่มันคือเก่งแท้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ผู้เดียวว่าซั่นว่าบางคนก็ว่าจักมันสิบืนไปหยังว่าซั่นว่าบางคนก็ว่าเฮ้ยสมาอัน โพดมาเหลือแท้ผู้ใดต่างจิตต่างใจกันอีหลีอันบ่ฮู้จักอิดจักเมื่อยติคือบ่เอาเงินนั่นหว่านกว่าสิได้เงินมาเฮาก็ต้องไปหาเงินเด้เพื่อนๆบ่แม่นว่าอยู่ดีๆมันลอยมาเด้ บางคนก็ว่า อัน สมาอันบ่อยากสำบายบ่หาผู้นั้นผู้นี้มาซอยคือว่าเฮานี่เฮ็ดได้เนาะ เฮามาลองเบิ่งแล้วเฮาเฮ็ดได้เฮาก็บ่จำเป็นต้องสิไปเพิ่งพาผู้ใดแม้ก็อยากได้แนวใดเฮ็ดเอาโลดสำบายใจ เมื่อยก็ลงมานอนเว้นก็ลงมาพักมีเหี่ยมีแห้งก็จังไปเฮ็ดใหม่ ว่าแล้วนางก็สิหาค้นหาถุงมือถุงอัน มือขาดบ่ได้เด้นี่ มือแห่งด้านๆอยู่ถุงมืออุปกรณ์หมวกพร้อมถุงมือพร้อมน้ำพร้อม ถุงเท้าพร้อมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวพร้อมออกปฏิบัติการได้เลยเพื่อนๆมาเพื่อนๆบัดนี้นางก็พร้อมแล้วถุงมือพร้อมหมวกพร้อมไป ไปกันเถอะ มาเพื่อนๆมา ตามมาเลยจ้า สิยากหยังภาษาเฮ็ดนาเนาะเฮ็ดปีละ 2-3 มื้อก็แล้วเนาะเพื่อนๆมาเพื่อนๆพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปกันเลย มาแล้วนั่งกับสตาร์ทรถจึ้ม ฝีมือนางก็พอใช้ได้อยู่เด้ล่ะเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ดินก็นวลนวล ความละเอียดก็พอใช้ได้อยู่ ถึงแม้ว่าสิเป็นปีแรกของนางที่นางได้มาขับรถไถในการเฮ็ดนา ซุเทื่อก็สิมีตามาซอยหว่านข้าว ยายมาซอยหว่านข้าว แล้วก็สิมีพี่ชายมาซอยไถเนาะ ปีนี้ก็ตกมาปีนี้ยายกับตาก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว เฒ่าแล้ว ส่วนอีกคนหนึ่งก็บ่สบาย ก็บ่เป็นหยังเพื่อนๆ ผู้ใดมีแฮงก็เฮ็ดไป บ่ต้องไปถ่าผู้ใด เฮ็ดนาแห้งนี่ต้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนเด้อเพื่อนๆ เพราะว่าเฮาเฮ็ดนาแห้งเฮาก็ต้องการให้ข้าวเกิด แล้วก็หญ้าบ่มี เฮาก็ต้องอาศัยช่วงเวลาที่แล้งๆ พอฝนตกมาข้าวเฮาก็จะเริ่มงอกแล้ว แล้วเขาก็จะได้รับน้ำฝนตอนที่ฝนตกชุกขึ้นเรื่อยๆ ข้าวเฮาก็สิเจริญงอกงามไปหน้า เวลาไถนาไปนกเอี้ยงก็บินตามหลังไป เขาจะไปเก็บกินหนอนกินไส้เดือนที่เฮาไถขึ้นมาจากขี้ดิน เบิ่งไปแล้วก็เพลิดเพลินดีคือกันกับวิถีทางของธรรมชาติ ต้องขอบคุณเจ้านกเอี้ยงน้อยที่อยู่เป็นเพื่อนนาง ตั้งแต่นางเริ่มไถจนขณะนี้ไถใกล้สิแล้วแล้ว อันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ นางกลับหัวรถแล้ว ขอบคุณเจ้ารถไถคันนี้ที่เฮ็ดให้นางได้เฮ็ดงานแล้วลุล่วงสำเร็จไปด้วยดี ขอบคุณสายลมแสงแดดท้องฟ้า ที่เป็นใจให้นางได้มาหว่านข้าวมื้อนี้ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี ก่อนสิเอารถขึ้นจากงานนา นางก็มาจอดเบิ่งความสวยงาม ความสีเขียวของต้นอ้อย ใบหญ้า ต้นข่า ต้นกล้วย เขียวงามดีเพื่อนๆ เบิ่งแล้วสบายตา หว่านข้าวเสร็จแล้ว ไถนาเสร็จแล้ว นางก็มาสำรวจความเรียบร้อย สำรวจฝีมือของเจ้าของว่าเป็นจั่งใดแน่ คะแนนเต็ม 10 นางให้เจ้าของ 9.5 ไปเลยจ้า สำหรับการไถแบบมือใหม่ของนาง ยังเหลือตรงหัวร่องที่ยังเก็บงานบ่งามปานใด บ่เป็นหยัง ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ไถนาเสร็จแล้วก็เป็นเวลาค่ำมืดพอดี พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เราก็จะขอลาเพื่อนๆ ไปพร้อมกับบรรยากาศทุ่งหญ้า ทุ่งนา อันเขียวขจี ก่อนกลับก็มองไปเห็นดอกหญ้าที่กำลังเบ่งบานรับกับสีเขียวของใบไม้ เลยเก็บบรรยากาศความงามของดอกหญ้ามาฝากเพื่อนๆ แล้วก็ขอลาเพื่อนๆ ไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า